สวัสดีจ้ะ มาเด้อ จะพาสับมะละกอ สับมะละกอยังไงให้มันกรอบ เกียมมีดเกียมมะละกอให้เรียบร้อย ดูเด้อ อย่าไป คือบางคนเขาจะหั่นแบบ เนี่ยของหนูก็คือสับแบบที่ เออไม่ไม่ถี่ สับห่างๆหน่อย นี่ บางคนเขาก็จะแบบ อย่างนี้ใช่ปะของเราลงลงมือหนักๆ แล้วก็ไม่ต้องที แบบเนี้ย แล้วเราก็ หั่นตามคมของมีดเราเนี่ย อย่าไปเอาชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กมันจะไม่กรอบจ้ะ เอาชิ้นใหญ่ๆหน่อย ตามคมของมีดเราเลยจ้ะ เห็นปะ เห็นกันปะ มาใกล้ๆ แสงมันไหลเนาะ ไงจ้ะ เห็นปะ มันก็จะเป็นเส้นอย่างงี้ เส้นคอลอคอแล่เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ เป็นตะกินเนาะ เดี๋ยวเอา เม็ดออกก่อน เอาเม็ดออกก่อนเดี๋ยวจ้ะ โอ้ย เอาเม็ดออกเสร็จ แสงมันไหล ไปยังไงอะ จะไม่ให้มันมีแสง สับไงจ๊ะ สับห่างๆ อย่าไปสับที เวลาเราแช่กับ ตู้เย็นนะ นั่นเนี่ย ทำแบบนี้เนี่ยเสียบ สับตอนเช้าตอนเย็นอย่างเงี้ย เอามากิน กรอบเลย ส่วนนี้คือยิ่งหนาคือมะละกอนะจ๊ะ ยิ่งเรายิ่งสับหนา เวลาเราตำสมมติว่านิ้วอยู่กรุงเทพเงี้ย แล้วเอาตำเอาไปกิน เดินทางข้ามวันเอาไปกิน แบบ อันตำไปเลยจ้ะ ไม่ ไม่ได้ว่าแยกเครื่องนะ กรอบเหมือนเดิม รับประกัน อย่าไปเอา บางคนนี่อันอันที่เขาสับละเอียดยิบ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 แบบเนี้ยเนี่ยแล้วเส้นบางๆแบบเนี้ย ก็คือได้จ้ะแต่ว่าอันแบบนั้นคือ สับกินเลย อันนี้คือสับไว้กินอาทิตย์สองอาทิตย์ อย่างเนี้ยคือเนี้ยอยู่คอนโดปะจ๊ะเออเนี้ยก็ต้องสับแบบเนี้ยซื้อมาแล้วก็ต้องสับเอาไว้เพราะว่า เอาไว้ข้างนอกไม่ได้มันจะเสีย เนี้ยก็ต้องสับเนี่ยแล้วก็แช่ แช่ตู้เย็นไว้ใส่กระปุกพลาสติก ที่ขูดมะละกอนิวก็มีนะ แต่ว่าไม่ชอบกินมะละกอขูดนะ สับเหมือนเหมือนประมาณเหมือนคนขี้เกียจอะไรปะเนี่ย อืม นิวจะไม่เอาข้างในมันเพราะว่า อัน แล้วแต่แล้วแต่มะละกอแล้วบางบางมะละกอมันไม่มี มันไม่มีเม็ด นิวก็สับหมดเลย แต่อย่างเงี้ยมะละกอมีเม็ดนิวจะไม่สับนิวจะไม่เอาข้างในเพราะว่า มันขม อืม อืมเห็นปะ แล้วก็ฝาน อืม บ่เส้นมะละกอเป็นตาบ่ ตาตำส้มเนาะ อืม อืมเอามาดูใกล้ๆน่าจะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะใส่กล่องพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ จ้ะ ไปแล้วเด้อ อันมาบอกวิธีสับมะละกอมีคนถามเข้ามาหลายก็เลยทำให้ดูจ้ะ คือหนูจะกินส้มตำด้วยแหละวันนี้หนูก็เลย พอดีก็เลยเอามะละกอก็หมดงั้นเดี๋ยวก็อัดให้พี่ๆน้องๆดู เพราะว่ามีคนถามเข้ามาหลายจ้ะว่าหนูสับมะละกอยังไงทำไมมันถึงมันกรอบ อืม แต่ว่าบางทีมะละกอเอามาแล้วอะอย่างเงี้ย เอามาแล้วมันกรอบ แต่มันก็ยังมีคงมีความเหนียวปะจ๊ะ อืม แต่ว่าพอเรามาใส่ กล่องพลาสติกปุ๊บความเหนียวมันจะหายเลยเอ็มกล่องพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็น มันจะไม่มีความเหนียวเลยจ้ะ เชื่อ อืม ไปแล้วเด้อ จะไปตำมะละกอกิน บอก โอ้ยเส้นเป็นตาเสียบเนาะ